ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขที่เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจร้านอาหารหรืออาชีพค้าขายพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ กลุ่มนี้นะคะใช้เป็นความโดดเด่นที่อย้ำเสมอว่าควรจะมีกลุ่มตัวเลข หนึ่งเก้า หรือ เก้าหนึ่ง เพราะว่าควรจะมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จัก แล้วเราก็ใช้กลุ่มตัวเลขของการอัปเดตสิ่งใหม่ข้อมูลใหม่ๆ เราก็จะใช้ตัวเลขนี้มาผสม สี่ นะคะ ก็เช่น หนึ่งเก้าสี่ สี่เก้าหนึ่ง ค้าขายค้าขายออนไลน์ แต่ถ้าเจาะจงไปที่ร้านอาหาร พ่อครัวแม่ครัว เขาควรใช้กลุ่มตัวเลข สองหก หรือ สองเก้า หกสอง ก็ได้ด้วย เก้าสอง ก็ได้เช่นกันวนสลับกลับไปมาเพราะอะไร พ่อครัวแม่ครัวต้องทำอาหารอร่อย ลองสังเกตดูร้านอาหารที่อร่อยนะคะ มักจะมีกลุ่มตัวเลข สองหก หรือ เก้าสอง เนี่ยหรือ สองเก้า เนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยนะคะ สลับหรือ หกสามเก้าสอง เนี้ยอร่อยแล้วก็เร็วด้วย ส่วนถ้าหากเป็นพวกแบบพนักงานเสิร์ฟเนี่ยนะคะ ก็ต้องการความเร็วความแม่นยำก็อาจจะเป็นกลุ่มตัวเลข สามหกสี่ห้า อันนี้ใช้ได้ทั้งผู้ประกอบการได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าผู้ประกอบการยังไงก็ตาม ถ้าเอาไปติดเพจหรือเอาไปติดเบอร์โทรยังไงก็ควรจะมีแบบ เก้าหนึ่งเก้าสอง พวกอย่างนี้อยู่ ถ้าหากไม่เน้นชื่อเสียงมากแต่เน้นความอร่อยจนแบบคนติดใจกลับมายังไงก็จะต้องมี สองหก หรือ สองเก้า สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง อยู่นะคะ เพราะว่าคนจะติดใจในรสชาติแล้วก็กลับมาอุดหนุนนั่นเองนะ พวกแคชเชียร์ก็จะคล้ายๆกับนักบัญชี เป็นเรื่องของการคิดเงินก็คือจะต้องไม่ผิดพลาด หนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งเจ็ด ยังคงสำคัญอยู่นะคะ หนึ่งหก ในหลักการของโหราศาสตร์ไทยก็คือโจรสมหามงคลเงินจำนวนมากเกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง หนึ่งหก หรือ หกหนึ่ง เนี่ยแก้ดวงในเรื่องของกระเป๋าเงินรั่วได้อย่างดีด้วยนะคะ ถ้าหากการจัดเบอร์ให้กับคนที่เราอาจจะไม่รู้จักวันเดือนปีเกิดเขา แต่ถ้าถามว่ากลุ่มตัวเลขอะไรที่จะเก็บเงินอยู่ดึงเงินฟุกเงินก้อนเข้าอจะให้เลย หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกเก้าห้า อะไรแบบนี้ หนึ่งหกหกหนึ่ง เก็บเงินและต่อยอดพัฒนาธุรกิจเข้าไปได้อีก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ชื่อเสียงโดดเด่น อาหารอร่อยต้องอะไร สองเก้าเก้าสอง ถ้าหากเป็นร้านกาแฟล่ะอยากให้คนติดใจ อยากให้คนกลับมาอุดหนุนอีกลุ่มหลงในรสชาติอยากกินติดนะคะ ก็คือ หกแปดแปดหก เราก็สามารถเอาตัวเลขแห่งความโดดเด่นเข้ามาผสมได้ด้วยอีกสำหรับผู้ที่สนใจหรืออยากทราบในกลุ่มตัวเลขที่จะเอาไปพัฒนาในอาชีพอื่น หรืออาชีพที่เราทำอยู่ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้แล้วอฝนจะมาตอบให้ในคลิปหน้านะคะ